สวัสดีครับ มาพบกับ Mazda สาม Sport Hatchback สองจุดศูนย์ SP เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก คันนี้ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ให้เต็มครับ ออกรถจบอยู่ที่ ห้าพัน บาทครับ ผ่อนตกงวดละ แปดพันเก้าร้อย ครับ เจ็ดสิบสอง งวด อ่า คันนี้ซื้อคนเดียวฐานเงินเดือน สองหมื่น ขึ้นไปครับ ซื้อคนเดียวได้เลยครับ ไม่ต้องค้ำอ่า ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ สองพัน ซีซีครับ เกียร์ออโต้ เบาะหนังสีดำครับ ภายในสะอาดเรียบร้อย ไม่มีขาด ไม่มีแตก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ มีระบบนำทาง Navigator ขนาดจอ เจ็ด นิ้ว ยางอะไหล่อยู่ครบครับ ห้องเครื่องเดิมครับ รถสวยไม่มีชน มี book service ครบนะครับ กุญแจสองดอก กล้องมองถอยหลังครับ คันนี้สนใจดูรถได้ที่เขตแจ้งวัฒนะกรุงเทพครับ แถวไปรษณีย์หลักสี่ สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า